คุณหนูเจ้าคะ ให้อีฉันช่วยแก้วเถอะเจ้าค่ะ
ไม่ต้องมันเป็นขี้ข้าทำแค่นี้ไม่ตายหรอก
จริงด้วยเจ้าค่ะจะได้เป็นการฝึกมือด้วยเพื่ออีกหน่อยจะได้ไปเป็นคุณนายบ้านคุณพริ้ง
อย่าพูดเร็วไหลนะรุ้ง
เหลวไหลอะไรพี่แก้วใครๆก็รู้ว่าพี่แก้วทอดสะพานให้คุณเผา
นี่โอ้ยปากเลยนางลุง
ไม่ต้องไปดุมันพุดซ้อนปล่อยให้นางรุ้งมันพูดไปเถอะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าคิดค่าในบ้านมันมักใหญ่ไฟสูงแค่ไหน อย่าหวังเลยนะนางแก้ว ว่าแกจะขยับฐานะมาเทียบเทียมกับฉัน คิดค่าก็เป็นคิดค่าวันยังค่ำ จำไว้
คุณหนูจะรับประทานตรงไหนเจ้าคะเดี๋ยวอีฉันไปจัดไปให้
บนหลังลูกแกไง
อ๋อ คุณหนู คุณหนู แก้วแก้วเป็นไรไหมลูกเจ็บไหมเจ็บไหมลูก
เสียดาย มันน่าจะเป็นหม้อสมุนไพรเหมือนที่แกทำกับจวน นางแก้วจะได้มีแผลเวอะหวามากกว่านี้
พี่แก้วพี่แก้ว พี่แก้ว พี่แก้ว คุณหนูทำไมคุณหนูทำอย่างนี้ขอรับ
แม่แกจะได้รู้ไงว่าทำชั่วไว้มากแค่ไหน
ผัวไว้มากแค่ไหนทำเป็นคนดีพูดดีใจดี
ทำเป็นคนดีพูดดีใจดี แต่
แต่เอาผัวเพื่อนหน้าตาเฉย
คุณหนู
ไง หรือจะเถียง พูดแล้วอยากหัวเราะให้ฟันหัก รู้เอาไว้นะ ถึงฉันจะไม่ใช่คนดีแต่ฉันก็เอาผัวเพื่อนไม่ลงหรอก
แต่แกมันหน้าด้านตัวนี้ไม่ตายสักหน่อยเขมือบผัวเพื่อนซะแล้ว
หยุดเดี๋ยวนี้นะขอรับคุณหนู รู้เอาไว้ด้วยว่าตอนนี้พวกเรารังเกียจการกระทำของคุณหนูที่สุด
แล้วมาเป็นขี้ข้าฉันทำไมออกไปจากบ้านฉันสิออกไป
ผมก็อยากไปแต่แม่อยากอยู่แม่อยากอยู่เพื่อพิสูจน์ความจริงว่าแม่บริสุทธิ์ไม่ได้เลวอย่างที่คุณหนูกับคุณหญิงระยะคิด แม่ แก้ว ไปครับ
หยุดเดี๋ยวนี้หยุด
คุณหนูคุณหนู พวกเราไม่ใช่ทาสคุณหนูสั่งเราไม่ได้
ก็ลองดูสิ
ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวคนที่คิดร้ายต่อผู้อื่นย่อมแพ้ภัยตัวเอง
ฉันไม่มีทางแพ้เพราะนางอินมันเป็นคนเลวได้ยินไหมว่ามันเป็นคนเลว
BUGABOOINTER